ยกสี่นะยกสี่นะราคายังอยู่น้ำเงินนะประมาณ 3-1 อ่ะกำลังกระตื้นนะเมื่อกี้5 4 3 2อยู่ที่ว่าเดชฤทธิ์ทำได้ไหมเอ้ย สนุกนะยกนี้ถือว่าทำได้นะ ถือว่าราคานี่มีทั้งต่อทั้งรองนะ ถือว่าทำเอ้ยเดชฤทธิ์เข่า ราคาอยู่ประมาณ 5-6-1 นะ เกมมันแล้วนะยกสี่ครับ ประมาณ 10-1 อะราคาอยู่ด้วยกันนะ เป็นไงเดชฤทธิ์วันนี้
ครับ
มันคิดได้มันทำไม่ได้ใช่ไหม
ครับมันแข็งหมดเลย
ล่ะก็พูดถึงยกนั้นมันก็มาราคามันมาแล้วนะ
ครับ
ราคาเหลือประมาณ5 4 3 2ไงนะ แต่รถมันพะวงแผลแตกไม่รู้ว่าไง
ไม่แม้แต่แต่หัวไม่มีปัญหาครับมัน
เดชฤทธิ์ ส. พงษ์อมรครับ
แต่เราคือมันไม่ได้ดังใจ
ครับมันอืดเดินไป
มัน
ตีนเขาเตะไม่ออกเลย
อ๋อหายไปนานหายไปนาน
ครับเตะอาวุธเหมือนเบาหมดนะ
น้ำหนักนี่ยังได้ไหมนะ
มันต้อง112ครับ
ต้อง112ใช่ไหม
ครับใหญ่เกินขึ้นคอไม่ไหว
แล้ววันนี้เจอยาวด้วยนะ
ครับ
เจอยาวเขาเจอเขาสดกว่าด้วย
115ต่อยไหว
แต่ว่าวันนี้ไม่พอใจผลงานนะ
ครับ
ว่ากันใหม่เอ้ามีอะไรคุยกับแฟนทางบ้านไหม
ครับต้องขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
เต็มนี้ก็สุดๆแล้วนะ
ครับผม
เดลิสไฟนี้ร่างกาย 100% นี่ให้แค่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็70-80% ครับแต่ต่อยซ้อมมาดีแต่ต่อยมันแข็งไปหมดนะ
นะ โอเคโอเคครับผมครับ
ครับ
เพราะอะไรมันหยุดนานหรืออะไร
มันหยุด
พี่สวัสดีปีใหม่ด้วย
ครับผม
วันนี้ถือว่าเด็กของพี่นี่ก็ทำถือว่า ทำเป็นไงบ้างวันนี้ถ้าเท่าที่มอง
มองว่าสามยกหน้าเบียดมาไปสี่แล้วมาทุกสี่แล้วออกไปทำได้ก็มาแล้วมวยแต่เร่งไม่ขึ้น
แต่ว่ามัน
ผมว่าน่าจะมีผลกับหยุดนานด้วยนี่
หายไปเป็นปีไหมเป็นปีนะเมื่อเช้าผมสอบถามเด็กหายเป็นปีสักไฟสองไฟน้ำหนักว่าเด็กว่าเอาวันนี้มันนี่มันใหญ่ไปไหมร้อยเท่าไหร่วันนี้ร้อย
ครับ ครับ ร้อยที่จริงมาต่อ112ในวันนี้มาต่อ115มาต่อน้ำหนักเขาด้วย
ถึง รอ
ทางคนจัดเขาบอกให้มาต่อย
ก็ต้องลอง
ที่จริงเด็กไม่อยากต่อยเด็กบอกเด็กไม่ต่อยแล้วเด็กให้ลงทุนเต็มที่113แต่มาต่อย115วันนี้
อ๋อ ครับ ก็ไม่เป็นไร
พี่คิดว่าแผลแตกกลางหัวนี่มีผลกับเกมวันนี้ไหม
ไม่แล้วมันไม่มีผลในเด็กเพราะว่าหมดตอนหมดจังหวะหมดแผลแตกนั้นถามเด็กบอกไม่มีอะไรก็เปิดปกติเลยแต่ว่าผมว่าวันนี้ส่วนมากมันน่าจะมาจากผลงานหยุดนานก็เหมือนยอดทองไทยอ่ะ
แต่ ราคานี่ก็ถือว่าเบียด ครับ ใช่ใช่
คือแต่ที่จะทำไทยมันทำไม่ได้เพราะ
ครับ
มันน่าจะหยุดนานไม่เด็กไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยน่าจะสักไฟนึงก็น่าจะกลับมาปกติ
อ่ะพี่บอลฝากอะไรถึงFC ทางบ้านติดตามค่ายพี่ตอบ
ก็ฝากติดตามค่ายมวยสสมสพงมเนี่ยนะครับก็ออกมาสู้เหมือนเดิมทุกตัวไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมครับครับ
ครับผม
นี่ครับ
ความรู้สึกครับ
ผู้ชนะผู้ชนะเอ้า คุยเลย
สวัสดีครับน้องชาย
ถอดไปด้วยคุยไปด้วยไม่เป็นไรวันนี้พอใจผลงานไหมวันนี้ แม่เข่าแต่ละเม็ดนี่แทงหนักไปถึงชุมพรเลย
หักปากกาเซียนเลย
เพราะว่าเขาก็ดูเขาเก่าแต่ว่าเขาเร่งไม่ขึ้นเขาบอกเขาเร่งเร่งแล้วไม่มา
ทั้งเก๋าทั้งเซียนใหญ่เล่นเยอะด้วย
ดันไงนะ
ทำนิดหน่อยก็จะมาอย่างเดียวเลยนะ
เป็นไงคู่ชกเราไฟนี้ครับพี่เดชฤทธิ์
ใช่ เก่านะ
ผมไม่น้อยก็ต่อย
เข้ามาเก่งแรงครับ
ถ้าไม่ได้ลูกเข่าช่วยยาวๆเสียทีนี่เป็น
จังหวะไหนที่คิดว่าทำให้เรายืนระยะได้
ตามแทงตามตี
ยกไหนครับ
ยาว
อืม
อ่ะ
น่าชัดเจน
ก็
เป็นไงผลงานไฟล์นี้พอใจไหมครับ
ใจครับ
จุดไหนที่ต้องกลับไปแก้ไขไหมครับ
แข็งแรง
แรง
กี่ไฟต์แล้วเนี่ยกี่ไฟต์แล้วชนะมา สามไฟต์หรือสี่ไฟต์แล้ว
ไปแล้ว
ครับ
น้ำหนักเป็นไงครับ
แปดไฟครับแปดไฟ
อ่ะขอบคุณใครบ้างวันนี้
ขอบคุณปู่มาลัยทอง
อืม
นาคณะ
อืม
เทรนเนอร์บ้านใหญ่ครับ
อืม
เอาละอ่ะหัวหน้ากันหน่อยหัวหน้าคุยกับแฟนคลับทางบ้านนะออกสื่อบ่อยๆหัวหน้า เป็นไงบ้างเด็กคนนี้อนาคต
ก็ต้อง ไปเรื่อยๆครับผมดูแลไปเรื่อยๆครับผม
ไปเพชร ดูแลกันไปนะฮะ โอเคขอบคุณมากพี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ